สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับช่องการมี่ Channel <laughs> สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องการมี่ Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนการแต่งหน้าฉบับฮาโลวีนแบบง่ายๆกันเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราตามไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ เราจะมาเริ่มการแต่งหน้าสำหรับวันฮาโลวีนกันเลยนะคะ วันนี้นะคะเราจะทำลุคแบบดูเหมือนจะน่ากลัวแต่ก็ไม่น่ากลัว ค่ะ เราก็จะมาเริ่มกันด้วยตัวแรกนะคะ ก็คือตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นอายไลเนอร์นะคะ เราจะนำมาเขียนบริเวณปากตรงนี้นะคะ ให้มันดูแบบเหมือนคล้ายๆว่าว่าปากเรานะคะ มันมีรอยแบบรอยเย็บอะไรเงี้ยแล้วเราก็จะเติมฝั่งนี้ด้วยนะคะ จริงๆแค่นี้ก็ออกจากบ้านได้แล้วนะคะ เพราะหน้าเดิมก็ใกล้อยู่แล้ว ค่ะ หลังจากได้สองฝั่งนี้แล้วนะคะ การก็จะใช้เจ้าตัวนี้นะคะ มีชื่อว่า Lollipop นะคะ ตัวนี้เป็นอของแบรนด์ Marisa Kit นะคะ สี Cherry Jam นะคะ มันจะออกเป็นสีแดงๆนะคะ เราก็จะแต้มไปบริเวณเส้นที่เราเขียน เราก็จะค่อยๆแต้มลงไปหลังจากนั้นนะคะก็จะหาสีแบบออกแบบน้ำตาลมืดๆนะคะ มาแบบเล่นเงาให้มันแบบดูมีเงามากขึ้นนะคะ เลือกใช้เจ้าตัวนี้เลยนะคะ เป็นที่เขียนคิ้วของโฟคัลรูทนะคะ ใช้สีน้ำตาลนะคะแล้วก็ใช้สีดำผสมนิดนึง จริงๆแต่งไม่แต่งก็แยกไม่ออกเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันใกล้กันมากเลยค่ะ <laughs> ค่ะหลังจากนั้นนะคะก็จะใช้ เจ้าตัว Benefit ตัวนี้นะคะ สี ฮูล่านะคะ ไฮไลท์ไปที่จมูกของเรา ให้การแต่งหน้าวันฮาโลวีนวันนี้นะคะ ให้เราทำให้เราดูมีดั้ง ทาไปเยอะๆเลยนะคะ จากนั้นนะคะก็ไฮไลท์ไปที่ข้าง contour ไปที่ข้างแก้มนะคะ contour ไปเยอะๆเลยนะ ค่ะจากนั้นนะคะบริเวณดวงตาของเรานะคะ เราจะทาให้มันแบบเป็นแบบสีตาแบบออกแดงๆนะคะ น้ำตาลน้ำตาลนะคะ เพราะฉะนั้นจะเลือกใช้ palette ตานะคะของซีเวนานะคะ เป็นตัวนี้เลยนะคะ ค่ะโดยนะคะเราจะเลือกใช้สีแดงนะคะ สีนี้เลย ทาบริเวณรอบดวงตานะคะ ค่ะเสร็จแล้วนะคะ ก็จะใช้สีเดิมนะคะ ค่อยๆลากลงมานิดนึงนะคะ เหมือนปะ เอาจริงๆ เริ่มกลัวตัวเองแล้ว <laughs> ค่ะจากนั้นนะคะ เราก็จะใช้ palette ของ Focallure นะคะ อันนี้เป็น palette อายแชโดว์นะคะ พิงค์ โดยนะคะ เราจะใช้เจ้าตัว สีน้ำตาลเข้มนะคะ เพิ่มมิติให้กับดวงตาของเรานิดนึงนะคะ อันนี้มันก็จะดูแบบล้นๆไปหน่อย ค่ะ แล้วก็จะใช้ กากเพชรอันนี้นะคะ แต้มบริเวณกลางดวงตานะคะ ค่ะ จากนั้นจะใช้ดินสอเขียนคิ้วของเมเบลีนะคะ เขียนคิ้วให้มันเข้มขึ้นกว่าเดิมนะคะ แล้วก็จะใช้ ที่เขียนคิ้วของโฟคารูนะคะ สีดำระบายไปบนคิ้วนะคะ แล้วก็จะใช้อายไลเนอร์นะคะ วาดเป็นรอยแบบคล้ายๆรอยเย็บตรงนี้นิดนึงนะ เพราะว่ารู้สึกว่าหน้าผากมันจะดูโล้นไปนะคะเนี่ย แล้วก็ใช้สีแดงนะคะ ระบายระบายระบายไปนิดนึง แล้วก็สีขาว แล้วก็วาดตรงนี้เป็นรอยแผลเป็นนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะก็เหลือปากนะคะ เราก็จะใช้เป็นของ มาริสาคิดนะคะ เป็นเชอร์รี่แจมนะคะ เบอร์ศูนย์สี่นะคะ แล้วก็ อันนี้นะคะเป็น โฟร์ ยู ทู นะคะ สี วาย อาร์ เอ็ม ศูนย์แปด นะคะ แล้วก็จะใช้เป็นของ โฟร์ ยู ทู อีกเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ เป็น สี แอล เอ็ม เอช สิบสอง นะคะ อันนี้นะคะ เราก็จะใช้รวมกันนะคะ แต้มไปบริเวณฝีปากนะคะ วันฮาโลวีนเราก็จะต้องใช้สีที่มันแบบ แดงร้อนแรงนิดนึงนะคะ ทาให้มันเกินๆปากหน่อยก็ได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำมันหยดลงมานะคะ เหมือนกับว่า เราเพิ่งไปกินเลือดมานะคะ <laughs> ได้ปะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะใช้สีมาริสาคิดนะคะ แต้มนะคะ ให้อันนี้ความเงางาม และนี่ก็เสร็จแล้วนะคะ ค่ะ และนี่นะคะก็คือลุควันฮาโลวีนนะคะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากพูดคุยกับช่องการมี่ Channel นะคะ ก็อย่าลืมมาแสดงความคิดเห็นกันได้ใต้ล่างนี้เลยนะคะ วันนี้นะคะ ช่องการมี่ Channel นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ และก็ขอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ที่ดูช่องการมี่ Channel นะคะ มีความสุขมากๆในวันฮาโลวีนนะคะ บ๊ายบาย